พระไตรปิฎกกัณฑ์ที่ 87 คัมภีร์อังคุตตรนิกาย เอกนิบาตว่าด้วยเรื่อง นางอุบลวรรณา ดำเนินเนื้อความในเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่าพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นางอุบลวรรณาเลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายผู้เป็นสาวิกาของเรา ในฝ่ายมีฤทธิ์ดังนี้ ตามอรรถกถาคัมภีร์มโนรถปุรณีที่ได้กล่าวถึงประวัตินั้นว่า นางอุบลวรรณาเถรีนั้นได้เกิดในตระกูลหนึ่ง ที่เมืองหงสวดีในครั้งพระปทุมุตตระจินสี ต่อมาภายหลังก็ได้ไปเฝ้าพระพุทธองค์เมื่อฟังธรรมอยู่ ได้เห็นพระพุทธองค์ผู้ทรงพระนามว่า พระปทุมุตตระทรงตั้งภิกษุณีองค์หนึ่ง ไว้ในตำแหน่งเลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายฝ่ายมีฤทธิ์จึงถวายมหาทาน แก่พระภิกษุสงฆ์ มีองค์พระปทุมุตตระเป็นประธานตลอดกาล7 วันแล้วจึงปรารถนาตำแหน่งนั้น ทั้งได้ทำบุญอยู่ตลอดชีวิตเมื่อท่องเที่ยวอยู่ในเทพยดามนุษย์ ได้เกิดมาเป็นพระราชธิดาของพระเจ้ากิงกิสราช ซึ่งถือว่า อยู่ในเมืองพาราณสีในครั้งพระกัสสปะพุทธเจ้า อยู่ในจำพวกพระราชธิดา7 องค์ ได้ประพฤติพรหมจรรย์อยู่ตลอด 20,000 ปีได้สร้างบริเวณถวายพระภิกษุสงฆ์ แล้วไปเกิดในเทวโลกจุติจากเทวโลกแล้วก็มาเกิดในมนุษย์โลก ได้กระทำการงานด้วยมือของตนเองในบ้านน้อยตำบลหนึ่ง อยู่มาวันหนึ่งเมื่อเดินไป ที่กระท่อมทุ่งนาก็ได้เห็น ดอกปทุมบานแต่เช้าในสระแห่งหนึ่งในระหว่างหนทาง จึงลงไปที่สระนั้นไปเก็บเอาดอกปทุมนั้นกลับไปปทุมเพื่อจะเอา ไปห่อข้าวตอกเด็ดเอารวงข้าวสาลี ที่คันนาไปนั่งคั่วข้าวตอกอยู่ในกระท่อมนาแล้วก็ นับข้าวตอกได้500 เมล็ด ในขณะนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งออกจากนิโรธสมาบัติที่ภูเขาคันธมาศ แล้วก็มายืนอยู่ในที่ใกล้จึงได้ถือเอาดอกปทุมกับข้าวตอก ลงจากกระท่อมไปใส่บาตรพระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วก็ปิดบาตรด้วยดอกปทุมเมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าเสด็จไปแล้วไม่ช้า ก็คิดว่าธรรมดาบรรพชิต ธรรมดา บรรพชิตท่านย่อมไม่ต้องการดอกไม้เราจักตามไปเอาดอกไม้มาประดับจึงได้ตามไปขอดอกไม้คืนมาจากพระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วกลับคิดอีกว่า ถ้าพระผู้เป็นเจ้าไม่ต้องการดอกไม้ก็คงไม่ให้เราวาง ไว้บนฝาบาทพระผู้เป็นเจ้าคงจะต้องการคิดดังนี้แล้ว จึงเอากลับไปวางไว้บนฝาบาทอีกขอขมาโทษพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้ว จึงตั้งความปรารถนาว่าด้วยผลแห่งการถวายข้าวตอกนี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีบุตรเท่ากับข้าวตอกข้าพเจ้า เกิดไปในที่ใดๆจงให้มีดอกปทุมรองเท้าของข้าพเจ้าทุกก้าวไป ด้วยผลแห่งการถวายดอกปทุมนี้ พระปัจเจกโพธิก็ได้เหาะไปสู่ภูเขาคันธมาศต่อหน้าหญิงนั้น ได้วางดอกปทุมนั้นให้เป็นที่เช็ดเท้าในที่ใกล้เชิงบันไดของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย ที่เงื้อมภูเขานันทมูลกะ เวลาหญิงนั้นตายแล้วก็ได้ขึ้นไปเกิดในเทวโลกจำเดิมแต่เวลาเกิดแล้วไป ได้มีดอกปทุมใหญ่ผุดขึ้นรับเท้าทุกก้าวไป เทพธิดานั้นจุติจากเทวโลกแล้วก็ได้ลงมาเกิดในดอกปทุมที่สระปทุมแห่งหนึ่งซึ่ง มีในที่ใกล้ภูเขามีดาบสองค์หนึ่งอาศัยอยู่ใกล้สระนั้น เช้าตื่นขึ้นดาบสนั้นก็ไปที่สระเพื่อจะล้างหน้า ได้เห็นดอกปทุมนั้นจึงคิดว่าดอกไม้ดอกนี้ใหญ่กว่าดอกอื่นดอกอื่นบานแล้ว ดอกนี้ยังตูมอยู่คงจะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ข้างในเป็นแน่ จึงได้ลงไปเก็บเอาดอกปทุมนั้นขึ้นมาพอดาบสเก็บดอกปทุมนั้นขึ้นมาดอกปทุมนั้นก็บานทีเดียว ดาบสจึงได้เห็นธาริกานอนอยู่ในดอกปทุมพอได้เห็นก็นึกรักเหมือนกับธิดา จึงได้นำไปที่บรรณศาลาพร้อมกับดอกปทุมแล้วให้นอนที่เตียงเล็กๆด้วยอานุภาพของบุญกุศลของทาริกานั้น น้ำนมได้ไหลออกจากนิ้วมือของตนได้ดูดนมจากนิ้วมือของตนเอง เมื่อดอกปทุมดอกนั้นเหี่ยวแห้งดาบสนั้นก็ไปนำดอกปทุมดอกอื่นมาให้นอน พอทาริกานั้นวิ่งเล่นไปมาได้ก็มีดอกปทุมผุดรับเท้าถูกก้าว ทาริกานั้นมีสีกายดังสีดอกปทุม แต่ไม่ถึงกับสีกายของเทวดาเป็นแต่ยิ่งกว่าสีกายมนุษย์ธรรมดา เมื่อดาบสได้ไปเที่ยวหาผลไม้ทาริกานั้นก็ได้อยู่ที่บรรณศาลา อยู่มาวันหนึ่งเมื่อทาริกานั้นเติบโตแล้วเวลาดาบสไปเที่ยวหาผลไม้ก็มีพรานป่าคนหนึ่งไปพบเห็นจึงคิดว่า ธรรมดามนุษย์ทั้งหลายย่อมไม่มีรูปร่างอย่างนี้เราจักทดลองดูจึงได้นั่งคอยดูการมาแห่งดาบส เมื่อดาบสกลับมาทาริกานั้นก็ไปต้อนรับได้ รับหาบจากมือดาบสแล้วปฏิบัติดาบสนะผู้ที่นั่งแล้ว ในคราวนั้นนายพรานนั้นจึงรู้ว่าเป็นมนุษย์จึงได้กราบไหว้ดาบสแล้วก็นั่งลงดาบสได้เชิญให้นายพรานนั้นกิน ลูกไม้หัวมันแล้วถามว่าเธอจะพักอยู่ในที่นี้หรือจะไปที่อื่น นายพรานตอบว่าข้าพเจ้าจะไปที่อื่นจักอยู่ในที่นี้ทำไมดาบสจึงถามว่า เหตุการณ์ที่เธอได้เห็นนี้เธอจะไม่พูดในที่นั้นๆได้หรือนายพรานตอบว่า ถ้าพระผู้เป็นเจ้าไม่ประสงค์จะให้พูดข้าพเจ้าจักพูดไปทำไมว่าแล้วจึงอำลาฤาษีไป แต่ได้ทำกิ่งไม้และก็รอยเท้าต้นไม้ให้เป็นเครื่องหมายไปตามทางเพื่อจะให้จำทางได้ในเวลาที่จะกลับมาอีก เมื่อนายพรานนั้นไปถึงกรุงพาราณสีแล้วก็ไปเฝ้าพระราชาพระราชาตรัสถามว่าเจ้ามาทำไม นายพรานกราบทูลว่าข้าพระองค์ เป็นนายพราน ได้ไปเห็นนางแก้วที่น่าอัศจรรย์อยู่เชิงภูเขาจึงกราบทูลให้ทรงทราบพระเจ้าพาราณสีได้ทรงสดับถ้อยคำของนายพรานแล้วก็รีบเสด็จไปที่เชิงภูเขาทรงพักกองทัพอยู่ใกล้ที่เชิงภูเขาแล้วจึงเสด็จไปหาดาบสนั้นพร้อมด้วยนายพรานและบุรุษอื่นๆกราบไหว้ดาบสแล้วประทับนั่ง พระราชาตรัสถามว่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าข้าพเจ้าวางเครื่องบริขารบรรพชิตสำหรับดาบสไว้ในที่ใกล้เท้าของพระผู้เป็นเจ้าแล้วจะให้ทำสิ่งใดในที่นี้หรือว่าจะให้ไปดาบสจึงว่าไปเถิดมหาราชะ พระราชาจึงตรัสว่าโยมจะไปแต่โยมได้ยินว่ามีสตรีอยู่ในที่ใกล้พระผู้เป็นเจ้าสตรีนั้น ต้องเป็น กังวลของบรรพชิตขอให้เขาไปกับโยมเถิดดาบสจึงว่าธรรมดาจิตใจมนุษย์เห็นได้ยากทาริกานี้จักอยู่กับคนหมู่มากได้อย่างไร พระราชาจึงตรัสว่าโยมจะตั้งทาริกานี้ไว้ในตำแหน่งเลิศกว่าหญิงทั้งหลายแล้วจักเลี้ยงดูให้ดีดาบสนั้นฟังถ้อยคำของพระราชาอย่างนี้แล้ว จึงเรียกธิดามาด้วยถ้อยคำว่าแม่ปทุมมวดีจงมาที่นี่ พอดาบสเรียกเพียงคำเดียวเท่านั้นนางปทุมมวดีก็ออกจากบรรณศาลามาไหว้แล้วก็ยืนอยู่ดาบสจึงว่าแม่ปทุมมวดีเติบโตแล้วนับแต่พระราชาได้ทรงเห็นแล้วเจ้าจะอยู่ในที่นี่ไม่ได้ เจ้าจงไปกับพระราชานางปทุมมวดีก็รับถ้อยคำว่าเจ้าข้า แล้วก็ร้องไห้พระราชาทรงดำริว่าเราจะต้องเอาใจบิดาของนางปทุมมวดี จึงได้ให้นางปทุมวดี ขึ้นนั่งบนกองเงินกองทองแล้วอภิเษก แล้วก็ทรง ด้วยน้ำหอมให้เป็นพระอัครมเหสีในที่นั้น ลำดับนั้นพระราชาจึงได้เชิญพระนางปทุมวดีไปสู่กรุงพาราณสีนับแต่เสด็จถึงกรุงพาราณสีแล้ว พระราชาก็ไม่ทรงเหลียวแลหญิงอื่นเลยมีแต่ทรงรื่นรม อยู่กับนางปทุมวดีเท่านั้นหญิงอื่นก็พากันริษยาหาช่องทางที่จะ ทำลายหรือว่ายุยงอยู่มาวันหนึ่งหญิงเหล่านั้นก็พากันกราบทูลพระราชาขึ้นว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า พระนางปทุมวดีนี้ไม่ใช่หญิงมนุษย์เพราะมนุษย์ทั้งหลายที่เดินไปมาไม่เคย เห็นมีดอกปทุมผุดรับเท้านางปทุมวดีนี้เห็นจักเป็นนางยักษินีขอพระองค์จงทรงขับไล่เสีย พระราชาได้ทรงสดับแล้วก็ทรงนิ่งอยู่ต่อมาภายหลังปลายพระราชอาณาเขตก็เกิดความวุ่นวายขึ้นพระราชาทรงเห็นว่าพระนางปทุมวดีกำลังมีครรภ์หนักจึงให้พักอยู่ในพระนคร ไม่ให้ตามเสด็จไปด้วยได้เสด็จไปแต่โดยลำพังพระองค์ ครั้งนั้นหญิงเหล่านั้นก็ให้สินบนนางสาวใช้ว่าพอนางปทุมวดีคลอดลูกออกมา จงให้นำลูกไปเสียให้นำเอาท่อนไม้ท่อนหนึ่งมาทำให้เปื้อนโลหิตแล้วก็วางไว้ในที่ใกล้ ต่อมาไม่ช้าพระนางปทุมวดีก็ประสูติพระโอรสพระโอรสที่อยู่ในครรภ์นั้นมีแต่ พระมหาปทุม กุมารองค์เดียวเท่านั้นทารกอีก499องค์ก็ได้เกิดขึ้นจากเหงื่อไคล ในเวลาที่พระมหาปทุมกุมาร ออกพ้นจากท้องมารดาแล้วลำดับนั้นนางสาวใช้คนนั้นเห็นว่าพระนางปทุมวดีไม่ได้สติ ก็ได้เอาท่อนไม้ท่อนหนึ่งมาคลุกกับโลหิตแล้วก็วางไว้ในที่ใกล้ ครั้นแล้วจึงไปบอกหญิงเหล่านั้นมีจำนวน500ต่างพากันไป นำทารกมาคนละคนนะแล้วก็ส่งไปให้นายช่างบอกว่า จงให้นายช่างทำพระอบขึ้นแล้วก็จงเอาทารกเหล่านี้ใส่ไว้ข้างใน ให้ตีตราปิดข้างนอกนะฝ่ายนางปทุมวดีได้สติขึ้นแล้วก็ถามสาวใช้ว่า ฉันคลอดแล้วหรือสาวใช้ได้ ขู่ตวาดว่าจะคลอดมาแต่ไหนแล้วก็ยกเอาท่อนไม้ที่เปื้อนโลหิตไปวางลงข้างหน้าบอกว่านี่แหละเป็นทารกที่ออกมาจากท้องพระแม่เจ้า พระนางปทุมวดีได้ทรงเห็นแล้วก็ทรงโทมนัสตรัสสั่งว่าจงนำท่อนไม้นี้ทิ้งเสียโดยเร็วถ้ามีใครเห็นเราก็จะต้องละอายเขา สาวใช้ได้ฟังคำนี้แล้วก็ทำเป็นเหมือนมีความหวังดี จึงนำเอาท่อนไม้นั้นไปผ่าเป็นฟืนใส่ลงในเตาไฟเสียโดยเร็วมิได้ชักช้านางอุบลวรรณาต่อ ดำเนินความตามอรรถกถาแห่งอังคุตตรนิกายเอกนิบาตซึ่งได้ยกขึ้นไว้พอเป็นเบื้องต้น แห่งเทศนานั้นว่าฝ่ายพระราชาซึ่งเสด็จกลับ จากพรมแดนก็ทรงนับวันเดือนปีเรื่อยมา ได้ทรงตั้งกองทัพอยู่ที่พระพลานอกพระทวารลำดับนั้น หญิง500นั้นก็ได้พากันไปต้อนรับพระราชากราบทูลว่าข้าแต่มหาราช พระองค์ไม่ทรงเชื่อพวกหม่อมฉันด้วยคำที่พวกหม่อมฉันกราบทูลดูประหนึ่งว่าไม่มีเหตุผลเพียงพอ ขอพระองค์จงทรงรับสั่งให้หาสาวใช้ของพระมเหสี มาไต่ถามว่าพระเทวีคลอดลูกเป็นท่อนไม้หรืออย่างไร พระราชาทรงพิจารณาเหตุการณ์นั้นๆแล้วก็ทรงดำริว่าพระนางปทุมวดีเห็นจักไม่ใช่มนุษย์เป็นแน่ จึงให้ขับไล่เสียจากพระราชวัง พอพระนางเสด็จออกพ้นพระราชวังดอกปทุมทั้งหลายก็หายไป พระสรีระกายก็มีผิวพรรณผิดปกติพระนางได้เสด็จไปตามระหว่างถนน โดยลำพังพระองค์เดียวครั้งนั้น มีหญิงแก่คนหนึ่งได้พบเห็นก็นึกรักเหมือนกับธิดาของตนจึงถามว่าลูกเอ๋ย เจ้าจะไปไหนพระนางตรัสตอบว่าข้าพเจ้า มาหาเที่ยวที่พักของคนเดินทางหญิงแก่นั้นจึงว่ามานี่เถิดลูกเอ๋ยแล้วก็นำพระนางไปที่บ้านเรือนของตนจัดข้าวปลาอาหารให้เสวย เมื่อพระนางประทับอยู่ในที่นั้นหญิง500นั้นก็พร้อมกันกราบทูลพระราชาว่าข้าแต่ มหาราชเจ้าเมื่อพระองค์ทรงยกกองทัพไปพวกหม่อมฉันได้ บนเทวดาที่คงคาไว้ว่า เมื่อพระราชาของข้าพเจ้าทั้งหลายชนะสงครามแล้วกลับมาพวกข้าพเจ้าจักทำพลีกรรมบวงสรวงแล้วจักพากันเล่นน้ำขอพระองค์จงทรงทราบเรื่องนี้เถิดพระราชาก็ทรงยินดีกับถ้อยคำของหญิงเหล่านั้น จึงได้เสด็จไปเพื่อจะทรงเล่นน้ำที่แม่น้ำคงคาหญิงทั้ง500นั้นก็ได้นำพระอบที่ใส่ทารกเหล่านั้นซ่อนไปที่แม่น้ำด้วย พอลงเล่นน้ำก็ปล่อยพระอบเหล่านั้นให้ลอยไปตามน้ำเสีย พระอบเหล่านั้นได้ลอยไปติดตาข่ายที่ขึงไว้ใต้กระแสน้ำในเวลาที่พระราชาเสด็จขึ้นจากเล่นน้ำพวกราชบุรุษก็ได้ยกตาข่ายขึ้นได้เห็นพระอบเหล่านั้นจึงได้นำไปถวายพระราชา พระราชาตรัสถามว่าอะไรอยู่ในพระอบพวกราชบุรุษกราบทูลว่าไม่ทราบพระเจ้าข้า พระราชาจึงให้เปิดกล่องพระอบขึ้นดูก็เห็นนะพระมหาปทุมกุมารอยู่ในกล่องแรกส่วนกล่องอื่นๆก็ได้เห็นทารกอื่นๆนอนอยู่ข้างใน กำลังดูดนมที่นิ้วมือของตนอันเกิดด้วยบุญญาฤทธิ์ทั้งนั้น ก่อนแต่พระราชาจะทรงเห็นกล่องเหล่านั้นพระอินทร์ให้จารึกอักษรไว้ภายในกล่องเพื่อตัดความสงสัยของพระราชาว่ากุมารเหล่านี้เกิดในท้องของพระนางปทุมวดี เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าพาราณสีพวกหญิง500ที่ร่วมสามี พระนางปทุมวดีได้นำทารกเหล่านี้ใส่ลงในกล่องแล้วนำไปทิ้งเสียแม่น้ำ พระราชาก็จึงทรงทราบเหตุนี้ นะเมื่อเปิดกล่องออกดูพระราชาก็ทรงได้เห็นอักษรพร้อมทั้งทารก แล้วก็ตรัสสั่งว่าท่านทั้งหลายจงยกพระมหาปทุมกุมารขึ้นรถโดยเร็ว เราจะเข้าเมืองในวันนี้จะทำความรักให้เกิดแก่หญิงบางจำพวก ตรัสสั่งดังนี้แล้วก็เสด็จเข้าสู่พระนครเสด็จขึ้นปราสาทแล้วให้นำถุงทรัพย์1,000นะขึ้นวางบนคอช้าง ให้ตีกลองป่าวร้องไปว่าผู้ใดได้พบเห็นนางปทุมวดีผู้นั้นจงมาถือเอาถุงทรัพย์นี้ พระนางปทุมวดีได้ฟังเสียงป่าวร้องดังนั้นก็บอกหญิงชราคนนั้นว่าแม่จงไปรับถุงทรัพย์1,000มาจากคอช้างเดี๋ยวนี้ หญิงแก่นั้นตอบว่าแม่ไม่อาจรับมาได้เมื่อพระนางปทุมวดีบอกครั้งที่สองที่สามหญิงแก่นั้นก็จึงว่า เราจะบอกเขาว่าอย่างไรจึงจะรับเอาทรัพย์เขามาได้พระนางตรัสบอกว่าจงบอกเขาว่า ลูกสาวของเราได้พบเห็นพระนางปทุมวดีหญิงแก่นั้นก็ ไปบอกอย่างนั้นแล้วก็รับเอาถุงทรัพย์ไป ลำดับนั้นพวกเจ้าหน้าที่จึง ถามหญิงแก่คนนั้นว่ายายพบเห็นพระนางปทุมวดีหรือหญิงแก่นั้นตอบว่าไม่เห็น แต่ลูกสาวของยายเห็นพวกเจ้าหน้าที่จึงถามว่าลูกสาวของยายอยู่ที่ไหน แล้วได้ตามหญิงแก่นั้นไปที่บ้าน พอได้เห็นพระนางปทุมวดีก็จำได้จึงได้พากันหมอบลงถวายบังคมในเวลานั้น หญิงแก่นั้นจึงกล่าวว่านี่แหละเป็นพระนางปทุมวดีแล้วกล่าวต่อไปว่าพระมเหสีของพระราชาผู้ประเสริฐถึงเพียงนี้มาอยู่ในที่ไม่มีอารักขาเช่นนี้เป็นการไม่สมควรแท้ ในลำดับนั้นพวกราชบุรุษจึงได้อัญเชิญพระนางปทุมวดีไปที่พระราชวังให้กั้นด้วยม่าน นะแล้วก็ได้วางเจ้าหน้าที่รักษาประตูไว้จึงกราบทูลพระราชาพระราชาได้โปรดส่ง นะเรียกมาเป็นการส่ง วอทองไปรับพระนางปทุมวดี นะพระนางปทุมวดีตรัสสั่งว่า หม่อมฉันจักไม่ไปด้วยอาการอย่างนี้เมื่อพระราชาโปรดให้นำเรื่อง ปูลาดอันงดงามมาปูที่พื้น ตั้งแต่ อยู่ของหม่อมฉันจนกระทั่งถึงพระราชวังส่วนเบื้องบน ให้กั้นด้วยเพดานอันวิจิตรด้วยดาวทองพร้อมทั้งส่งเครื่องประดับหม่อมฉันจึงจะเดินไปด้วยเท้า ชาวเมืองจึงจะได้เห็นสมบัติของหม่อมฉัน พระราชาตรัสสั่งว่าท่านทั้งหลายจงกระทำตามความประสงค์ของพระนางปทุมวดีเถิดลำดับนั้น พระนางปทุมวดีประดับเครื่องประดับพร้อมแล้วก็ทรงดำเนินไปด้วยพระบาทลำดับนั้นก็มีดอกปทุมผุดขึ้นมารองรับพระบาทของพระนางทุกก้าวพระนางได้แสดงสมบัติของพระนางแก่มหาชน แล้วก็เสด็จขึ้นสู่ปราสาทได้โปรดให้นำเครื่องปูลาดอันวิจิตรทั้งปวงส่งไปให้หญิงแก่นั้นเพื่อเป็นค่าเลี้ยงดู ฝ่ายพระราชาได้ตรัสสั่งให้หาหญิงทั้ง500นั้นเข้าเฝ้าแล้วตรัสสั่งว่าเรายกหญิง500นี้ ให้เป็นทาสีของพระนางปทุมวดีพระนางปทุมวดีจึงกราบทูลว่าถ้าอย่างนั้นขอได้โปรดให้เป่าร้องตลอดพระนครว่าพระองค์ทรงยกหญิงเหล่านี้ให้แก่หม่อมฉันแล้ว พระราชาให้ตีกลองร้องเป่าทั่วพระนครว่าเราได้ยก หญิงทั้ง500ซึ่งคิดร้ายต่อพระนางปทุมวดี ให้เป็นทาสีของพระนางปทุมวดีเมื่อพระนางปทุมวดีทรงทราบว่าชาวเมืองรู้กันทั่วแล้วว่าหญิงเหล่านั้นเป็นทาสีของพระนางแล้ว จึงได้กราบทูลพระราชาว่าขอให้หม่อมฉันได้ปลดทาสีเหล่านั้นให้เป็นไทย พระราชาก็ทรงอนุญาตแล้วก็ให้ทรงประกาศทราบทั่วกันตลอดพระนครเมื่อหญิงเหล่านั้นเป็นไทยแล้วพระนางปทุมวดีจึงให้เลี้ยงพระโอรสคนละองค์ส่วนพระองค์ พระมหาปทุมกุมารพระนางได้ทรงเลี้ยงเอง เมื่อพระกุมารเหล่านั้นมีอายุได้16ปีก็ได้พากันไปเล่นที่สระมงคลโบกกรณีได้เห็นดอกปทุมใหม่กำลังบาน เห็นดอกปทุมเก่าร่วงหล่นจากขั้วก็ได้สำเร็จเป็นพระปัจเจกโพธิแล้วเหาะไปที่เงื้อมภูเขานันทมูลกะ ฝ่ายพระนางปทุมวดีก็ทรงเสียพระทัยเป็นอันมากแล้วก็สิ้นพระชนไปด้วยความเสียพระทัยนั้นแล้วก็ได้ไปเกิดในบ้านน้อยตำบลหนึ่งใกล้ประตูกรุงราชคฤห์ ต่อมาเมื่อเติบโตแล้วก็ได้ไปอยู่ในตระกูลสามี ได้นำข้าวไปให้แก่สามีซึ่งกำลังไปไถนาอยู่ ก็ได้เห็นพระปัจเจกโพธิ8องค์เหาะมาในเวลาเที่ยวบิณฑบาต พระปัจเจกโพธิ8องค์นั้น นะอยู่ในจำพวกบุตรของตนทั้ง500องค์นั้นหญิงนั้นจึงรีบไปบอกสามีว่า จงนิมนต์พระปัจเจกโพธิเหล่านั้นลงมาจักได้ถวายอาหารทิพย์สามีจึงว่าธรรมดานกย่อมเที่ยวไปอย่างนี้นั่นไม่ใช่พระปัจเจกโพธิ เมื่อพระปัจเจกโพธิทั้ง8องค์นั้นทรงได้ยินถ้อยคำของคนทั้งสองจึงได้ลงจากอากาศในที่ใกล้วันนั้นหญิงนั้นก็ได้ยกอาหารส่วนของตนใส่บาตรพระปัจเจกโพธิเหล่านั้น แล้วกล่าวว่าพรุ่งนี้เช้าขอพระผู้เป็นเจ้าทั้ง8จงมารับอาหารของข้าพเจ้าพระปัจเจกโพธิทั้ง8จึงกล่าวว่าดีละ อุบาสิกา นะ พระปัจเจกโพธิกล่าวว่าดีละอุบาสิกาสักการะอุบาสิกาจงมีเพียงเท่านี้อาสนะก็จงมี8ที่แต่อุบาสิกาจักต้องได้เห็นพระปัจเจกโพธิองค์อื่นๆอีกเป็นอันมาก รุ่งเช้าขึ้นหญิงนั้นก็ปูอาสนะไว้8ที่จัดเครื่องสักการะบูชาไว้8ที่ฝ่ายพระปัจเจกโพธิ8องค์นั้นก็ได้นิมนต์พระปัจเจกโพธิองค์อื่นๆว่าวันนี้ขอท่านทั้งหลายจงอย่าไปบิณฑบาตที่อื่น จงไปสงเคราะห์มารดาของท่านทั้งหลาย พระปัจเจกโพธิเหล่านั้นก็ได้พร้อมกันมาโดยทางอากาศได้มาปรากฏที่ประตูบ้านของมารดา หญิงนั้นได้เห็นพระปัจเจกโพธิมากันมากตามที่ได้รับทราบไว้ก็ ไม่ตกใจจึงให้พระปัจเจกโพธิทั้งปวงเข้าไปนั่งบนอาสนะภายในเรือน เมื่อพระปัจเจกโพธิเหล่านั้นนั่งลงตามลำดับกันแล้วองค์ที่9จึงนิรมิตอาสนะอีก8ที่ แล้วก็นั่งลงที่อาสนะใกล้อาสนะมีมากเท่าใดเรือนก็กว้างใหญ่ออกไปมากเท่านั้น เมื่อพระปัจเจกโพธิเหล่านั้นนั่งหมดแล้วหญิงนั้นจึงได้จัดเครื่องสักการะที่แต่งไว้สำหรับพระปัจเจกโพธิ8องค์ถวายแก่พระปัจเจกโพธิครบทั้ง500องค์ แล้วก็นำดอกบัวเขียว8ดอกออกมาวางลงไว้ในที่ใกล้พระปัจเจกโพธิซึ่งตนได้นิมนต์แล้วตั้งความปรารถนาขึ้นว่า เมื่อข้าพเจ้าเกิดในที่ใดๆขอให้สีกายของข้าพเจ้าเหมือนกับสีกลีบบัวข้างในแห่งดอกปทุมบัวเขียวเหล่านี้พระปัจเจกโพธิเหล่านั้นก็อนุโมทนาแก่มารดาแล้วก็กลับไปที่ภูเขาคันธมาศ หญิงนั้นได้ทำบุญอยู่จนตลอดชีพแล้วได้ไปเกิดในเทวโลกมาถึงครั้งพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายนี้ได้มาเกิดในตระกูลเศรษฐีที่กรุงสาวัตถีมีชื่อว่านางอุบลวรรณาเพราะมีสีกายเหมือนกับดอกอุบลเขียว เมื่อนางอุบลวรรณาเติบโตขึ้นก็มีพระราชาในชมพูทวีปทั้งสิ้นส่งพระราชสารไปถึงเศรษฐีว่าจงให้ธิดาแก่เราพระราชาที่ไม่ได้ส่งพระราชสารไปนั้นไม่มี ลำดับนั้นเศรษฐีจึงคิดว่าเราไม่อาจเอาใจพระรา เราไม่อาจเอาใจพระราชาทั้งปวงได้เราจะออกอุบายสักอย่างหนึ่ง จึงเรียกธิดามาถามว่าเจ้าจะออกบรรพชาได้หรือ เพราะเหตุที่ธิดานั้นเป็นผู้เกิดในชาติสุดท้ายแล้วคำของบิดานั้นจึงเป็นเหมือนกับน้ำมันที่หุงตั้ง 1,000 ครั้งซึ่งเทลงที่ศีรษะฉะนั้น นางอุบลวรรณาจึงตอบบิดาว่าจักบรรพชาบิดาจึงได้จัดเครื่องสักการะบูชานำนางอุบลวรรณาไปสู่ที่อยู่หมู่ภิกษุณีแล้วก็ให้บรรพชาเมื่อนางอุบลวรรณาบรรพชาแล้วไม่ช้า ก็ถึงวาระจัดโรงอุโบสถนางอุบลวรรณาจุดประทีปกวาดโรงอุโบสถแล้วก็ถือนิมิตในแสงประทีปและดูแสงประทีปนะแล้ว นะดูไปแล้วไปเล่านะคือหมายความว่าดูบ่อยๆ ก็ทำให้เกิดฌานด้วยเตโชกสิณแล้วก็ทำฌานนั้นให้เป็นที่ตั้ง ก็ได้สำเร็จพระอรหันต์นางอุบลวรรณานั้นก็ได้เป็นผู้ชำนาญในการแสดงฤทธิ์ต่างๆซึ่งมีมาพร้อมกับเวลาได้สำเร็จพระอรหันต์ ต่อมาถึงครั้งพระพุทธเจ้าทรงกระทำยมกปาฏิหาริย์ นางอุบลวรรณานั้นก็ได้เปล่งสีหนาทว่าหม่อมฉันจักทำปาฏิหาริย์ องค์พระศาสดาจารย์ทรงทำเรื่องนี้ให้เป็นต้นเหตุจึงได้ประทับนั่ง ในท่ามกลางภิกษุสงฆ์ที่พระเชตวันมหาวิหารทรงตั้ง นางอุบลวรรณาเถรีไว้ในตำแหน่งอันเลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายผู้มีฤทธิ์ สิ้นเนื้อความในอรรถกถาเอกนิบาตอันว่าด้วยเรื่องนางอุบลวรรณาเถรีเพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายผู้สดับรับฟังด้วยเทอญ